สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่องเดียฮงรัง และนี่คือตอนที่ 8 ของซีรีส์นี้ หลังนางเอกแจอีรู้ตัวว่าถูกฮงรังคนนี้หลอกเข้าแล้ว ก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อนานมาแล้วเขาเคยบอกเธอว่าไม่ว่าใครก็ต้องได้เป็นลูก เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนบ้านของใครสักคน แต่ตัวเขานั้นไม่ใช่อะไรของใครเลย เหมือนหล่นมาจากไหนก็ไม่รู้ เธอลอบมองไปยังเรือนฮงรังที่มีเพียงเงาของพระเอกสะท้อนผ่านแสงไฟ แล้วสงสัยว่าพระเอกของเราเป็นใครกันแน่ ต่อมานางเอกแจอีพร้อมด้วยมูจินก็ไปแจ้งความประสงค์กับพ่อฮงรังว่าต้องการออกไปจากที่นี่ด้วยกัน เมื่อนางเอกถูกย้ำถึงสายเลือดคนของสมาคม และพ่อที่เป็นหัวหน้าสมาคมมีสิทธิ์ให้เธออยู่ที่นี่ต่อได้นั้น ก็สวนกลับบิดาบังเกิดเกล้าของตัวเองไปว่า แล้วเขาสามารถคุ้มครองเธอให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้หรือเปล่า สุดท้ายพ่อฮงรังจึงต้องอนุญาต ด้านแม่ฮงรังรู้ข่าวเข้าก็ยิ้มเยาะ บอกว่ารู้จักเอาตัวรอดกันดี พูดไปวาดภาพไปว่าสามีนางเองก็ควรเอาอย่างบ้าง ตระหนักไว้ว่าถึงยังไงก็ไม่มีทางหนีพ้นเงื้อมือนางไปได้ ส่วนพระเอกหลังเห็นมูจินก็เข้าไปหาเรื่องทันที อีกฝ่ายตอบแทนที่เขายอมไว้ชีวิตแบบนี้เหรอ ตัวเองก็จากไปคนเดียวสิ ทำไมนางเอกแจอีถึงได้จากไปด้วยทว่ามูจินขู่เขาด้วยการเอ่ยชื่อขี้หนู ชื่อที่ถูกเรียกสมัยเป็นบ่าวในวัยเด็กของพระเอกขึ้นมา พระเอกถึงกับอึ้ง เพราะนั่นหมายความว่ามูจินสืบรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้ว มูจินกล่าวต่อว่าตนยอมปล่อยวางทุกอย่าง ขอแค่มีนางเอกก็พอ แต่พระเอกที่ยอมทิ้งตัวตนเดิมไปขนาดนี้คงจะมีเป้าหมายบางอย่างอยู่แน่ แต่เขาไม่สนใจหรอก ขอแค่พระเอกช่วยปล่อยนางเอกไปก็พอ และเมื่อพระเอกถามเขาว่าเธอรู้เรื่องนี้แล้วหรือยัง มูจินก็เพียงส่ายหน้าปฏิเสธ ดูเหมือนเขาตัดสินใจที่จะไม่บอกเธอด้วยเหตุผลบางอย่าง ตอนนี้เกิดข่าวซุบซิบไปทั่วสมาคมว่าหัวหน้าสมาคมพ่อหงรังกำลังตกที่นั่งลำบากมากแค่ไหน เรื่องสมาคมตัวแทนถูกแฉ ตัวแทนอย่างมูจินถูกกำจัดออกไป ไหนจะลูกสาวแท้ๆที่เหมือนจะถูกบังคับให้หนีไปอีก ส่วนอีกด้านนั้นแม่หงรังกำลังยิ้มกริ่มให้พระเอกหงรังปลอมที่มาเข้าประชุมในฐานะหัวหน้าใหญ่แทนมูจินเป็นวันแรกทว่ามีการมาเยือนอย่างไม่คาดคิดขององค์รัชทายาทเข้าเสียก่อน พระองค์สนทนากับพ่อหงรัง ชื่นชมพระเอกในฐานะหงรังใหญ่ แต่กลับถูกบอกเป็นในว่าหงรังไม่ใช่คนของเขา จากนั้นทั้งสองพูดคุยกันถึงสถานการณ์ของปีศาจผมขาว เพราะล่าสุดชะตากรรมของเด็กชายผู้รอดชีวิตคนนั้นสุดท้ายก็ต้องตายไป แต่เกิดเรื่องประหลาดซ้ำซ้อนขึ้น เมื่อพบว่าศพเดิมที่เคยฝังไปนั้น ก็ยังอยู่ในจุดที่จะฝังร่างเด็กชาย คราวนี้ทั้งเมืองเลยเริ่มให้ความสนใจสืบหาเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง รัชทายาทคิดว่าจะไล่ตามสิ่งที่ไม่มีจริงแบบนั้นไปทำไม ก่อนจะพูดเปรียบเทียบภาพวาดหยินหยางที่พระองค์ไม่สามารถวาดได้เหมือนเดิม กับการรักษาสมดุลบางอย่างในสมาคมของพ่อหงรัง ต่อมาพระเอกหงรังปลอมกับผู้ติดตามหูหนวกของเขาก็ไปสืบเรื่องปีศาจผมขาวเพิ่มเติม รายงานที่ได้มาก่อนหน้านี้พบว่าร่างเด็กชายที่เพิ่งตายไปนั้นมีร่องรอยหินปูน สารส้มและสารหนู เป็นสารพิษที่ไม่สามารถหาได้โดยทั่วไป มันนำพวกเขาไปสู่ถ้ำที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองและตัวจิตรกรได้ พระเอกในวัยเด็กเคยถูกจับอาบในสารพิษเหล่านั้นเพื่อให้ตัวขาว ก่อนจะถูกจิตรกรใช้ร่างกายนั้นต่างกระดาษวาดภาพแล้วสักลายลงไป ส่วนนางเอกหลังเข้าไปเก็บของที่เกี่ยวข้องกับฮงรังในฐานที่ทำงานกับพวกคนจรแล้วหนึ่งในนั้นที่ตามออกมาด้วยก็สังเกตเห็นปฏิกิริยาเธอแล้วทักขึ้นมาว่าคงรู้แล้วว่าพระเอกไม่ใช่ฮงรังตัวจริงเลยตั้งใจจะออกไปตามหาเขาโดยไม่คิดเสียดายอะไรที่สมาคมอีกนางเอกบอกความในใจเสริมไปว่าความคิดแรกที่เข้ามาหลังรู้เรื่องนี้คือโล่งอกไปทีโดนหลอกแท้ๆแต่กลับไม่อยากเห็นเขาต้องเจ็บปวดและเธอก็ไม่อาจให้อภัยตัวเองที่เป็นแบบนี้ได้เช่นกัน อีกด้านหนึ่งมูจินที่กำลังเดินเที่ยวตลาดซื้อของบางอย่างให้นางเอกนั้นก็บอกคนสนิทที่ยังคงโน้มน้าวให้เปิดเผยตัวตนของพระเอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ตอนนี้หัวใจนางเอกอยู่กับคนคนนี้ไปแล้วหากเรื่องนี้เปิดเผยเธอจะไม่มีวันลืมอีกฝ่ายได้เลยแม้ความพยายามที่ผ่านมาในสมาคมอาจสูญเปล่าแต่ก็เพราะนางเอกแจอีนั่นแหละเขาถึงอดทนผ่านเรื่องพวกนั้นมาได้มูจินไม่อาจปล่อยนางเอกไปแต่ก็ไม่อาจให้พระเอกต้องตายไปเช่นกันยังไงอีกฝ่ายก็เคยช่วยชีวิตเขามาแล้วตั้งหลายครั้ง ตอนที่นางเอกนั่งมองรูปวาดฮงรังในสมุดตัวเองอยู่คนเดียวพระเอกดูอยากจะเข้าไปหาแต่มูจินเป็นฝ่ายชิงเข้าถึงตัวเธอได้ก่อนเขามอบนกกระจอกชวาคู่หนึ่งที่ซื้อจากตลาดให้บอกว่ามันเป็นนกที่จะจับคู่อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเป็นลมหายใจให้แก่กันเดี๋ยวไปช่วยกันเลี้ยงนะมูจินอยากให้เธอลืมทุกอย่างในสมาคมนี้สำหรับเขาที่นี่เหมือนสนามรบทุกอย่างอันตรายไปหมดยกเว้นตัวนางเอกอยากให้มาเป็นลมหายใจของกันและกันทันทีที่นางเอกตอบรับมูจินไปพระเอกก็จากไปอย่างเงียบเชียบเช่นกัน ตัดไปที่หัวหน้าสมาคมพ่อฮงรังที่ถูกหัวหน้านักเลงโจทย์เก่าพระเอกนัดพบเพื่อบอกว่าพระเอกฮงรังที่กลับมาอยู่ด้วยกันนั่นตัวปลอมรู้ๆกันอยู่แหละว่ามันก็มีหลายครั้งที่เขาส่งคนแอบอ้างไปเป็นฮงรังให้สมาคมแต่ก็เพราะแบบนั้นถึงได้รู้ว่าคนปัจจุบันนั่นก็ตัวปลอมอีกคนแล้วพูดทฤษฎีสมคบคิดของตัวเองที่เกี่ยวกับปีศาจผมขาวและการแฝงตัวของพระเอกที่ดันใกล้เคียงความจริงไปซะเยอะเลยทีเดียวก่อนจะต่อรองว่าขอเงินสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูหลักฐาน คราวนี้หัวหน้านักเลงไม่ได้โกหกเขาพาพ่อฮงรังมาดูจุดที่เด็กชายเหยื่อคดีล่าสุดถูกไฟไหม้มันคือเตาเผาแห่งหนึ่งการที่เด็กถูกไฟคลอกจนหาทางกลับบ้านถูกได้ด้วยตัวเองนั้นแสดงว่าจุดที่ถูกเผาต้องไม่ไกลนักแล้วเขาก็มาเจอที่นี่มีร่องรอยหลายอย่างที่ตรงกับเด็กชายเลยประเด็นคือไอ้เตาเผานี่พ่อฮงรังนี่แหละที่เป็นเจ้าของแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญซะด้วยเพราะพ่อฮงรังใช้ให้ปีศาจผมขาวคนของเขาจัดการสังหารหัวหน้านักเลงทิ้งข้อหารู้มากเกินเหตุก่อนจะไปพบกับจิตรกรโรคจิตที่เคยบอกกับองค์รัชทายาทไปไอ้หมอนี่กำลังวาดภาพด้วยมือซ้ายแบบที่พระเอกเคยสังเกตเห็นเลยแท้จริงแล้วพ่อฮงรังร่วมมือกับปีศาจผมขาวและจิตรกรโรคจิตคนนี้มาตลอดพวกเขาเกิดความขัดแย้งกันพ่อฮงรังต่อว่าอีกฝ่ายที่ไม่รีบกำจัดหลักฐานและบอกว่าจิตรกรคนนี้หมดประโยชน์ไปแล้วในขณะที่อีกฝ่ายก็ด้อยค่าเขากลับว่ากำลังจะตกที่นั่งลำบากในสมาคมที่ตัวเองเป็นแค่เปลือก แล้วภัยคุกคามที่คาดไม่ถึงก็มาเยือนเมื่อพระเอกสามารถทรมานผู้เกี่ยวข้องกับจิตรกรโรคจิตจนได้พิกัดที่อยู่แล้วพาคนบุกฝ่าเข้าไปพระเอกได้มีโอกาสประมือกับปีศาจผมขาวอย่างดุเดือดแล้วก็ยังได้เห็นใบหน้าอีกฝ่ายอย่างชัดเจนขณะเดียวกันคนสนิทของพ่อฮงรังที่เห็นเหตุการณ์จากไกลๆก็ตกใจที่ได้เห็นรอยสักใต้ร่มผ้าของพระเอกเช่นเดียวกัน สุดท้ายปีศาจผมขาวก็หายไปต่อหน้าพระเอก เขากับผู้ติดตามหูหนวกบุกฝ่าไปถึงห้องชั้นใน ตอนนั้นหัวหน้าสมาคมพ่อโฮงรังไม่อยู่ที่นั่นแล้ว มีเพียงศพของจิตรกรโรคจิตคนนั้นที่ถูกใครบางคนฆ่าตายไป แต่เมื่อพระเอกทำการพิสูจน์ศพ ก็พบว่าไอ้หมอนี่ยังไม่ใช่จิตรกรผู้บงการที่เขาเฝ้าตามหา เพราะตัวเขาในวัยเด็กเคยลอบโจมตีจิตรกรคนนั้นที่กลางอกได้ ดังนั้นจิตรกรคนนี้ก็น่าจะมีรอยแผลเป็นที่อกอย่างชัดเจน พระเอกกลับมาที่เรือนตัวเองตอนดึก เขายังคงคิดถึงนางเอก บอกผู้ติดตามตัวเองว่าอยากเจอ เมื่อคนรับใช้มาบอกว่าพรุ่งนี้นางเอกจะออกเดินทางแล้ว แนะนำให้ไปบอกลา เขาก็ตัดสินใจไปรอเธอที่หน้าถ้ำในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่พระเอกไม่ได้มาหาเธอเพื่อบอกลาหรอก เขามาเพื่อสารภาพว่าตัวเองไม่ใช่ฮงรังน้องชายเธอ แต่ถึงอย่างนั้นก็บอกนางเอกไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครอีกเหมือนกัน แล้วพระเอกของเราก็ยอมเล่าเรื่องของตัวเองออกมาในที่สุด อดีตเด็กรับใช้ต่ำต้อยที่ถูกเลือกให้มารับเคราะห์ความเจ็บป่วยแทนลูกเจ้านาย เคยหนีและถูกตามล่า ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ จนไปเจอปีศาจผมขาวเข้า แล้วตั้งแต่นั้นก็เจอแต่สิ่งที่ยากจะเข้าใจด้วยเหตุผล แต่พอรู้เหตุผลเข้า ก็ได้รู้ว่าไม่อาจใช้ชีวิตแบบคนปกติได้อีกเช่นกัน ที่เขาไม่สามารถบอกเธอได้ว่าตัวเองเป็นใคร เพราะมันน่ารังเกียจและชวนอัปยศจนตัวเองยังสะอิดสะเอียน พระเอกพูดต่อทั้งน้ำตาว่า ตัวเขาที่เป็นแบบนั้นก็ยังมีหน้ามารอนางเอกอยู่ตรงนี้ ยังหวังว่าเธอจะมา ทั้งที่หลอกและทำร้ายเธอมานับครั้งไม่ถ้วน ถึงอย่างนั้นก็ยังคิดถึงและอยากมาพบหน้านางเอกให้ได้ แล้วนั่นก็คือตอนที่นางเอกตัดสินใจบอกว่ารักพระเอกกลับไปเช่นกัน เธอทำใจให้ไม่รักเขาไม่ได้จริงๆ ไม่ว่าพระเอกจะเป็นใคร ต่อให้เขาเป็นตัวปลอม ต่อให้เป็นคนมาหลอก ต่อให้ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ต่อให้ใครๆจะไม่ให้อภัยเธอแม้แต่ตัวของเธอเอง ถึงอย่างนั้นเธอก็ต้องการพระเอก เพราะอย่างนั้นแหละ เธอถึงได้ตั้งใจจะไปจากเขา นางเอกพูดจบก็หันหลังจากไป แต่นั่นคือวินาทีเดียวกับที่พระเอกรั้งเธอไว้ด้วยอ้อมกอดจากด้านหลัง บอกว่าเขาเองก็ปล่อยนางเอกไปไม่ได้ แล้วเธอก็ดูเหมือนจะตอบรับความรู้สึกนั้น หมูจินที่รอออกเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนางเอก สังเกตเห็นว่าบรรดาคนใช้กำลังวิ่งวุ่นกับการตามหาใครบางคน และพ่อหงรังที่ได้รู้ตัวตนของพระเอกจากคนสนิทของตน ก็รีบให้คนออกตามหาเจ้าตัว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะขโมยม้าตัวหนึ่งหลบหนีไป ส่วนมูจินที่สังหรณ์ใจไม่ดี กลับไปที่เรือนางเอกแจอีแล้วไม่พบตัวเธอที่นั่น เห็นแต่นกกระจอกชวาที่อยู่ในกรงตัวหนึ่ง หลุดออกจากกรงไปตัวหนึ่ง กับจดหมายที่เธอทิ้งเอาไว้ให้ ตอนนี้สองพระนางของเราขี่ม้าหลบหนีไปด้วยกันแล้ว และตอนที่ 8 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ